สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูกบก็จะมีคำคล้องจองนะครับ ในช่วงกิจกรรมสนุกๆของช่วงเย็นนะครับ เด็กๆนะครับ ลองทำตามครูกบนะครับสำหรับท่านผู้ปกครองนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ลองทำตามครูกบก็ได้นะครับอ่ะ เดี๋ยวครูกบจะทำให้ดูนะครับอ่ะนี่คือนิ้วมือของฉัน มือของฉันนั้นมีสิบนิ้ว มือซ้ายมีห้านิ้ว มือขวามีห้านิ้ว นับหนึ่งสองสามสี่ห้านับอีกทีหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นับนิ้วจงอย่ารีบ นับนิ้วจงอย่ารีบ นับหนึ่งถึงสิบจำให้ขึ้นใจ เด็กๆทำได้ไหมครับ ถ้าเด็กๆทำได้นะครับ อย่าลืมส่งคลิปให้ครูกบได้ดูนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ที่แนะนำบุตรหลานนะครับ ขอบคุณพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ